ปลดล็อกความคิด หยุดคิดสักนิดครับ ถ้าผมบอกว่าในกระเป๋าของคุณตอนนี้ ไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนแม้แต่บาทเดียว แต่คุณสามารถเริ่มต้นสร้างเส้นทางสู่ความมั่งคั่งได้ทันที คุณจะเชื่อหรือไม่ครับ หลายคนติดกับดักความคิดที่ว่าต้องมีเงินถึงจะต่อเงินได้ แต่ในยุค digital economy ปัจจุบัน กฎข้อนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วครับ สิ่งที่สำคัญกว่าเงินทุน คือต้นทุนทางปัญญาและความพยายาม คลิปนี้ช่องทาง ริช จะพาคุณไปเจาะลึกกับ 5 โมเดลธุรกิจออนไลน์ ที่เริ่มต้นได้จากศูนย์ทำได้จริง ปลอดภัย และยั่งยืน เพื่อเปลี่ยนเวลาว่างของคุณให้กลายเป็นรากฐานของความมั่นคงในอนาคต เตรียมสมุดปากกาให้พร้อม แล้วไปลุยกันเลยครับ วิธีที่ 1 ครับ เป็นนายหน้าแบบไม่ต้องสต็อกของ Affiliate Marketing เริ่มต้นวิธีแรกที่ผมแนะนำมากที่สุดสำหรับมือใหม่ นั่นคือ Affiliate Marketing หรือการเป็นนายหน้าออนไลน์ครับ หลักการง่ายมากครับ คุณไม่ต้องผลิตสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งเอง หน้าที่ของคุณคือการแนะนำสิ่งดีๆ ให้กับผู้คน ลองมองไปรอบตัวคุณสิครับ ของใช้ในบ้าน หนังสือที่คุณอ่าน หรือ gadget ที่คุณใช้ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ เพียงแค่คุณสมัครเข้าร่วมโปรแกรม partner ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee หรือ Lazada เคล็ดลับครับ เคล็ดลับคือความจริงใจครับ อย่าเชียร์เพราะอยากขาย แต่เชียร์เพราะมันแก้ปัญหาให้คนได้จริง เมื่อคุณสร้างความไว้ใจได้ ค่าคอมมิชชั่นจะไหลเข้ามาหาคุณ แม้ในยามที่คุณหลับครับ วิธีที่ 2 เปลี่ยนทักษะเป็นเงินตรา วิธีที่ 2สำหรับคนที่มีของอยู่ในตัว ไม่ว่าคุณจะถนัดวาดรูป ตัดต่อวิดีโอ เขียนบทความ หรือแม้แต่ให้คำปรึกษา รู้ไหมครับว่า ทักษะเหล่านี้มีคนพร้อมจ่ายเงินจ้างคุณเสมอ แพลตฟอร์มอย่าง Fastwork หรือ Fiverr คือตลาดนัดทักษะที่ใหญ่ที่สุดในโลก คุณไม่ต้องเริ่มงานใหญ่ครับ เริ่มจากงานเล็กๆ สะสม portfolio และสะสมรีวิว จากรายได้หลักร้อยจะค่อยๆ ขยับเป็นหลักหมื่น สิ่งสำคัญคือ อย่าดูถูกความสามารถตัวเองครับ สิ่งที่คุณทำได้ง่าย ๆ อาจเป็นเรื่องยากมหาโหดสำหรับคนอื่น และนั่นคือมูลค่าของคุณ วิธีที่ 3 เสือนอนกินยุคใหม่ มาถึงวิธีที่ 3 ที่จะสร้าง Passive Income ได้อย่างแท้จริง นั่นคือการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล หรือ Digital Product ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณออกแบบ template Presentation ทำสมุดโน้ตดิจิทัล หรือถ่ายภาพสวยๆ คุณลงแรงทำแค่ครั้งเดียว แต่สามารถขายได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดไป ไม่มีต้นทุนการผลิตซ้ำ ไม่ต้องสต็อกของ ในยุคนี้ AI สามารถช่วยคุณสร้างสรรค์งานเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น ขอแค่คุณมีไอเดีย และเข้าใจความต้องการของตลาด นี่คือหนทางสู่ความมั่งคั่ง ที่ใช้แรงน้อยที่สุดในระยะยาวครับ วิธีที่ 4 นักเล่าเรื่องไร้ตัวตน วิธีที่ 4 เหมาะสำหรับคนขี้อาย แต่อยากมีรายได้จากค่าโฆษณา เหมือนกับคลิปที่คุณกำลังดูอยู่นี้เลยครับ นั่นคือการเป็น Faceless Creator หรือผู้สร้างคอนเทนต์แบบไม่เห็นหน้า คุณสามารถทำช่องสรุปข่าว เล่าประวัติศาสตร์ หรือให้ความรู้การเงิน โดยใช้ภาพประกอบ คลิปสต็อก หรือภาพจาก AI หัวใจสำคัญคือบทบาทสมมุติ และการเล่าเรื่องที่น่าติดตาม เมื่อช่องของคุณเติบโต รายได้จะเข้ามาหลายทางมากครับ ทั้งจากค่าโฆษณา YouTube สปอนเซอร์ และ Affiliate มันคือการสร้างสถานีโทรทัศน์ส่วนตัวที่คุณเป็นเจ้าของ 100% วิธีที่ 5 ขายความรู้ และวิธีสุดท้ายทรงพลังที่สุดคือการผันตัวเป็นผู้ให้ความรู้ หรือ Consultant ครับ อย่าเพิ่งคิดว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับ คุณแค่ต้องรู้มากกว่าคนอื่น1ก้าวก็สอนคนได้แล้ว เช่น คุณปลูกต้นไม้เก่ง คุณสอนคนในคอนโดปลูกผักได้ คุณจัดบ้านเก่ง คุณทำคอร์สสอนจัดระเบียบชีวิตได้ ความรู้คือสินค้าที่ไม่มีวันหมดอายุ และยิ่งคุณทำได้ คุณยิ่งได้รับความน่าเชื่อถือ ซึ่งความน่าเชื่อถือนี่แหละครับ คือสกุลเงินที่มีค่าที่สุดในโลกออนไลน์ ตอนนี้เรามาถึงบทส่งท้ายแล้วครับ Mindset แห่งความสำเร็จ เพื่อนๆครับ ทั้ง 5 วิธีนี้มีจุดร่วมเดียวกันคือ เริ่มต้นจาก0 บาทได้จริง แต่สิ่งที่ต้องจ่ายคือวินัยและความสม่ำเสมอครับ ไม่มีความมั่งคั่งใดที่ได้มาเพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว ในช่วงแรกคุณอาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ เหมือนการปลูกต้นไม้ ที่ต้องรดน้ำลงดินไปเรื่อยๆ ก่อนที่มันจะงอกงาม ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เริ่มต้นก้าวแรกในวันนี้ แล้วอีก1 ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ล้มเลิกไปซะก่อน ถ้าคลิปนี้จุดประกายไอเดียให้คุณได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทาง ริช เพื่อร่วมเดินทางสู่ความมั่นคงทางการเงินไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ